สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการประกอบเครื่องปั๊มนมรุ่น Plentitude Hands-Free กันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับส่วนประกอบของเครื่องปั๊มนมรุ่น Plentitude Hands-Free กันก่อนเลยค่ะ ชิ้นที่ 1 ค่ะ วาล์วซิลิโคน อายุการใช้งาน 1-2 เดือนค่ะ ถัดมา ซิลิโคนกันย้อน อายุการใช้งาน 1-2 เดือนเช่นกันค่ะ ถัดมา ฝาปิดซิลิโคนกันย้อน อายุการใช้งาน 6-12 เดือนค่ะ ถัดมา กรวยสอดลดขนาด ขนาด 19 มิล 21 มิล และ 24 มิล อายุการใช้งาน 6-12 เดือนค่ะ ถัดมา ถ้วยข้อต่อเก็บน้ำนม อายุการใช้งาน 6-12 เดือนเช่นกันค่ะ ถัดมา กรวยซิลิโคน ขนาด 28 มิล อายุการใช้งาน 6-12 เดือนเช่นกันค่ะ ถัดมา ฝาปิดกรวยปั๊มนม อายุการใช้งาน 6-12 เดือนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบชุดอุปกรณ์ของเครื่องปั๊มนมรุ่น Plentitude Hands-Free กันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้คุณแม่นำวาล์วซิลิโคนค่ะ และถ้วยข้อต่อเก็บน้ำนมประกอบเข้าด้วยกันค่ะ โดยให้คุณแม่ค่ะนำวาล์วซิลิโคนนะคะ ใส่ลงไปที่บริเวณรูในถ้วยข้อต่อเก็บน้ำนม แนะนำให้คุณแม่จับบริเวณขอบของวาล์วซิลิโคนนะคะ ให้คุณแม่นำวาล์วซิลิโคนสอดเข้าไปค่ะ และกดให้แนบสนิทนะคะ จากนั้นนะคะ ให้คุณแม่พลิกอีกด้านของถ้วยข้อต่อเก็บน้ำนมค่ะ และนำซิลิโคนกันย้อนมาประกอบเข้าไปค่ะ ให้คุณแม่นะคะใช้ด้านที่หงายของซิลิโคนกันย้อนนะคะ เราจะไม่คว่ำซิลิโคนกันย้อนดังนี้นะคะ ให้คุณแม่หงายขึ้นดังนี้ค่ะ ให้คุณแม่รีดขอบของซิลิโคนกันย้อนแนบสนิทกับถ้วยข้อต่ออุปกรณ์ค่ะ เมื่อแนบสนิทแล้ว จากนั้นให้คุณแม่นำฝาปิดซิลิโคนกันย้อนมาประกอบค่ะ ให้คุณแม่สังเกตนะคะ ที่บริเวณฝาปิดซิลิโคนกันย้อนค่ะ จะมีท่อลมนะคะ ให้คุณแม่นำท่อลมนะคะหงายขึ้นด้านบนอยู่เสมอนะคะ โดยให้คุณแม่ประกอบดังนี้ค่ะ ให้คุณแม่นำฝาปิดซิลิโคนกันย้อนนะคะ มาใส่ล็อกด้านล่างนะคะ และล็อกด้านบนค่ะ และให้คุณแม่กดให้แนบสนิทนะคะ เมื่อแนบสนิทแล้วให้คุณแม่สังเกตทุกครั้งค่ะ ว่าท่อลมของคุณแม่อยู่ด้านบนเสมอนะคะ จากนั้นนะคะ ให้คุณแม่พลิกอีกด้านค่ะ และนำกรวยซิลิโคนนะคะ มาประกอบเข้ากับถ้วยข้อต่ออุปกรณ์ ให้คุณแม่นะคะ กดด้านล่างนะคะ กดบริเวณตรงกลางให้แนบสนิทกับถ้วยข้อต่ออุปกรณ์นะคะ จากนั้นนะคะ ให้คุณแม่ค่ะ รีดขอบของกรวยซิลิโคนให้แนบสนิทกับถ้วยข้อต่อเก็บน้ำนมค่ะ และให้คุณแม่สังเกตนะคะ บริเวณนี้นะคะจะใช้สำหรับปิดป้องกันน้ำนมของคุณแม่ให้หกนะคะ ให้คุณแม่ให้นำตัวจุกปิดอยู่ด้านบนนะคะ รีดให้แนบสนิทค่ะ เมื่อคุณแม่ประกอบกรวยซิลิโคนแนบสนิทกับตัวถ้วยข้อต่อเก็บน้ำนมเรียบร้อยแล้วนะคะ หากคุณแม่ต้องการใช้งานกรวยสอดลดขนาด ให้คุณแม่นำกรวยสอดลดขนาดใส่บริเวณตรงกลางของกรวยซิลิโคนได้เลยค่ะ และกดให้แนบสนิทเช่นกันค่ะ เมื่อคุณแม่ประกอบชุดอุปกรณ์ปั๊มนมของเครื่องปั๊มนมรุ่น Plentitude Hands-Free เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คุณแม่นำเครื่องปั๊มนมรุ่น Plentitude Hands-Free ค่ะ มาประกอบเข้ากับชุดอุปกรณ์ดังนี้ได้เลยค่ะ โดยให้คุณแม่นะคะนำเครื่องปั๊มนมค่ะ มาใส่บริเวณด้านบนของชุดอุปกรณ์นะคะ แล้วก็ดันให้แนบสนิทค่ะ และในกรณีที่คุณแม่นะคะ ยังไม่พร้อมใช้งานเครื่องปั๊มนมรุ่น Plentitude Hands-Free ให้คุณแม่นะคะนำฝาปิดกรวยค่ะ มาปิดที่บริเวณปากกรวยของเครื่องปั๊มนม เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกหรือว่าฝุ่นละอองนั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้เครื่องปั๊มนมรุ่น Plentitude Hands-Free ก็พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วค่ะ